สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึงอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่ถึงปกตินะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนมาคอมเมนต์หมอหมีนะครับว่ามีอัตราการเต้นหัวใจเท่าโน้นนะครับอัตราการเต้นหัวใจเท่านี้เนี่ยของผมปกติหรือเปล่านะครับหรือว่าช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปหรือเปล่า และยิ่งช่วงนี้ครับคนทำงานอยู่บ้านนะครับหรือว่าช่วงกักตัวนะครับการที่เราวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับเพราะว่าอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยเป็นสัญญาณชีพอันหนึ่งที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าถ้าเต้นช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะครับดังนั้นครับวันนี้หมอหมีเลยจะมาบอกนะครับว่าอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยเท่าไหร่ถึงปกตินะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับหมอหมีจะสอนวิธีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยครับเดี๋ยวเรามาฟังกันได้เลยครับ โดยปกติการวัดสัญญาณชีพในร่างกายของเรานะครับหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า vital sign นะครับก็จะมีอยู่ สี่ ค่าด้วยกันนะครับนั่นก็คือการวัดอุณหภูมิร่างกายการวัดอัตราการหายใจการวัดความดันนะครับแล้วก็การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนั่นเองครับดังนั้นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกสัญญาณชีพของเราได้เลยทีเดียวนะครับโดยค่าปกติของอัตราการเต้นของหัวใจในร่างกายของเรานั่นก็คือ หกสิบ ครั้งถึง หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับแล้วก็ต้องเป็นการวัดในขณะพักด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราเดินขึ้นบันได สาม ชั้นนะครับหรือว่าวิ่งมา สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับแล้วมาวัดแล้วเกินร้อยแล้วบอกว่าผิดปกติอันนี้ไม่ใช่นะครับแนะนำว่าถ้าเราทำกิจกรรมอะไรอื่นๆมาให้เรานั่งพักก่อนนะครับอย่างน้อยในประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับให้ร่างกายของเราหายเหนื่อยก่อนแล้วก็วัดดูนะครับว่าอัตราการเต้นหัวใจของเราเท่าไหร่นะครับโดยค่าปกติก็อย่างที่บอกก็คืออยู่ระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีครับถ้าใครมีอัตราการเต้นหัวใจนะครับมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาทีขึ้นไปในขณะพักอันนี้ผิดปกติแล้วนะครับแนะนำว่าให้พบแพทย์นะครับเพื่อตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็ตรวจร่างกายต่อไปนะครับต่อมาถ้าใครหัวใจเต้นช้านะครับมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีลงไปนะครับถือว่าผิดปกตินะครับแนะนำว่าให้มาปรึกษาแพทย์ก่อนได้นะครับแต่หมอหมีต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นว่าทุกคนที่อัตราการเต้นหัวใจต่ำกว่า ห้าสิบ จะต้องผิดปกตินะครับบางคนเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับก็อาจจะมีอัตราการเต้นหัวใจที่ต่ำได้บางคนอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับอันนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนได้นะครับเพื่อที่จะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็ตรวจร่างกายต่อไปครับ ต่อมาวิธีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือใช้อุปกรณ์นะครับ สอง คือวัดเองไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรนะครับสำหรับการใช้อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง อย่างง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถหาซื้อมาได้นะครับ นั่นก็คืออันแรกก็คือเครื่องวัดความดันนะครับ ในเครื่องวัดความดันก็จะสามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจของเราได้นะครับ เราก็อ่านค่าได้เลยนะครับต่อมาถ้าใครไม่อยากซื้อนะครับ เราวัดอัตราการเต้นของหัวใจเองก็คือวิธีการก็คือการจับชีพจรนั่นเองนะครับ ซึ่งการจับชีพจรก็แนะนำว่าง่ายที่สุดก็คือจับบริเวณที่ข้อมือของเรานะครับ ให้เราใช้ สอง นิ้วนะครับ กดไปที่บริเวณข้อมือของเรานะครับอ่าบริเวณข้อมือก็คือให้อยู่บริเวณมุมมาด้านตรงนิ้วโป้งของเราบริเวณนี้นะครับอ่าแล้วก็กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ชีพจรขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ดูนาฬิกาได้เลยครับ นับไปครับหนึ่งนาทีนะครับ ว่าในหนึ่งนาทีเนี่ยเต้นกี่ครั้งนะครับ ก็จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจของเราครับ เห็นไหมครับ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจไม่ยากเลยนะครับ ลองไปวัดกันดูได้ครับ จะได้รู้นะครับว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ช้าเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ พิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย